Audio Jungle. Audio Jungle.
สวยขนาดนี้ใครจะไปอดไหวนะคะพี่จ๋ากับเจ้า Civic เอฟ ซี ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว E นะคะพี่จ๋าเครื่อง หนึ่งจุดแปด ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะพี่จ๋าค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เจ้าคันนี้บอกเลยว่าใครขับใครก็หรูใครขับก็มีสไตล์นะคะพี่จ๋านี่บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของวัยรุ่นเลยนะคะพี่จ๋าเป็น Civic เอฟ ซี แบบนี้ก็คือใครขับใครก็บอกว่า เท่สุดๆพี่อ่ะดูรอบข้างของน้องเลยนะคะ Civic เป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะพี่จ๋าไฟเลี้ยวของน้องนะคะพี่จ๋าอยู่ตรงนี้นะคะพี่จ๋าต่างกับจากรุ่นอื่นนะคะรุ่นอื่นจะอยู่ที่ปลายกระจกแต่รุ่นนี้อยู่ตรงนี้นะคะพี่จ๋าแม็กเดิมจากโรงงานยางโยเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพาดูภายในของน้องกันเลยนะคะ ของน้องสวยงามมากๆเลยภายในนี่ภายในของน้องนะพี่จ๋าบอกว่าระบบไฟฟ้ารอบพันพวงมาลัย multifunction นะคะปุ่ม push start มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วเกียร์ออโต้มีเบรกมือปรับไฟฟ้าด้วยนะคะพี่จ๋าคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยตัดต่อกอไม้นะคะเดี๋ยวดูข้างหลังผู้โดยสารของน้องนะคะนี่ข้างหลังผู้โดยสารของน้องกว้างขวางมากๆเลยนะคะพี่จ๋านี่บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยสามารถเข้าไปนอนได้หนึ่งคนเลยนะพี่จ๋าเดี๋ยวพาดูยางอะไหล่ของน้องนะคะพี่นี่ยังครบเหมือนเดิมนะคะพี่จ๋าไม่มีการใช้งานเลยนะคะพี่จ๋าผ่อนเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นใครอยากได้อะไรเพิ่มเติม สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ สอง หก สอง สี่ สามเซลล์ย้อยบริการนะคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามมังเยอรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย